ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลงข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวปิยดา วงศ์วรรณ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุ ยี่สิบเก้า ปี ข้าพเจ้าสอนในรายวิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย บรรจุและแต่งตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านบ่อนางชิง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง อายุราชการ ห้า ปี สิบ เดือน ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านวังปืน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนคลองหาดพิทยาคม อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว และระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ จังหวัดฉะเชิงเทรา ภาระงานเป็นไปตามที่ กคศ กำหนด ข้าพเจ้ามีชั่วโมงการสอนตามตาราง ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร การสร้างและหรือการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการจัดทำหลักสูตรและหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด โดยประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดทำแผนการเรียนรู้และออกแบบการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เข้าใจความแตกต่างของผู้เรียน ฝึกให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และทำงานร่วมกันอย่างเต็มตามศักยภาพ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ และใช้สื่อเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม เพื่อการพัฒนาผู้เรียนตามสภาพจริง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ การศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ อีกทั้งเพื่อวางแผนในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศห้องเรียนที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการและทักษะในด้านต่างๆ อย่างเต็มตามศักยภาพ
ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน อบรมและพัฒนาลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทย อีกทั้งยังจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ด้านที่ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาของผู้เรียน อีกทั้งยังปฏิบัติงานวิชาการและงานทะเบียนนักเรียน และงานอื่นๆของสถานศึกษาตามที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มความสามารถ
ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและระหว่างสถานศึกษา เพื่อนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งเข้าร่วมการอบรมในรูปแบบต่างๆ ทั้งแบบออนไลน์และแบบเข้าร่วมอบรม ที่สามารถนำความรู้มาพัฒนาการจัดการศึกษาให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบันได้ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ทำข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่ข้าพเจ้าพบเจอจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน คือผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีปัญหาในเรื่องของทักษะการอ่าน โดยเฉพาะการอ่านจับใจความ เพราะผู้เรียนอ่านเนื้อหาไม่เข้าใจ ไม่สามารถวิเคราะห์ และตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ข้าพเจ้าได้ศึกษามาตรฐานและตัวชี้วัดที่สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความ ออกแบบการเรียนรู้และนวัตกรรม โดยการจัดทำแบบฝึกทักษะเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญภาษาไทย มีการประเมินผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียน ดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามแผนที่วางไว้ และประเมินผลสัมฤทธิ์หลังเรียน เพื่อติดตามพัฒนาการการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ คือ ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการอ่านจับใจความภาษาไทยผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบ และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาไทย เชิงคุณภาพ คือได้นวัตกรรมแบบฝึกทักษะเรื่องการอ่านจับใจความภาษาไทยที่สามารถใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำหรับนักเรียนต่อไป